เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นสตอรี่ฟุตบอลที่ค่อนข้างหักมุมทำให้แฟนบอลปีศาจแดง รู้สึกทั้งอิ่มเอมใจปนสับสนไม่มากก็น้อยนะครับ การออกสตาร์ทฤดูกาลโดยผลงานแพ้ 6 นัด ชนะ 4 เกมรวมทุกรายการ ขยายความคือการแพ้เกมลีกไปแล้ว 4 และแพ้ในทั้ง 2 เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกจนอันดับหลังบ๊วย เสี่ยงจะไม่ได้ไปเล่นแม้แต่ถ้วยยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนับจากฤดูกาล 2023-24 เป็นต้นมาเป็นเวลา 2 เดือนต้องบอกว่าเอริกเทนฮากเผชิญกับช่วงเวลาที่หนักหนามากที่สุดแล้วนะครับผลลัพธ์ในสนามแข่งขันไม่เป็นอย่างที่ต้องการไหนจะยังมีปัจจัยเรื่องราวต่างๆหลายรอบที่เกิดขึ้นทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลักๆหลายคนโดยเฉพาะในแผงแนวรับที่นัดกันหายไปมากถึง 5 คนในเกมล่าสุดที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดส่งให้กุนซือชาวดัตช์ต้องแก้สถานการณ์ตรงหน้าโดยการใช้คู่เซนเตอร์ที่ถูกมองว่าเหมือนของตกรุ่นอย่างจอห์นนี่อีแวนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์แน่นอนว่าปัญหาจากปัจจัยรายรอบอีกบางส่วนก็เกิดจากผลพวงของการกระทำที่เขาทำเองนั่นคือการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมจากตำนานอย่างดาบิด เดเคอามาสู่นายด่านยุคสมัยใหม่ใช้เท้าดีอย่างอังเดโอนาน่าแล้วต่อมาในด่านชาวแคเมรูนก็ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ยิ่งเล่นยิ่งเสียหายยิ่งเล่นยิ่งมีข้อผิดพลาดจนเสียความมั่นใจ 19 ประตูคือจำนวนที่นายด่านคนนี้เสียไปในการเล่น 11 เกมคือหลักฐานที่สะท้อนว่านี่คือความรับผิดชอบที่เอริกเทนฮากต้องรับไปเต็มๆด้วยเช่นกันและเช่นเดียวกับเรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นติดเกมอย่างเจดอนซานโชที่เทนฮากอุตส่าห์ประคบประหงมฟูมฟักมาอย่างดีแต่ก็ออกลายจนกำลังจะกลายเป็นอดีตที่ไม่น่าจดจำของสโมสรมากเข้าไปเรื่อยๆไหนจะยังมีเรื่องราวกรณีของอันโตนี่โดนฟ้องร้องคดีความจากอดีตแฟนสาวขณะเดียวกันปัญหาเรื่องของจิตใจที่อ่อนแอเปราะบางของผู้เล่นบางส่วนกลายเป็นเหมือนสิ่งที่กัดกินอยู่ภายในทำให้ผู้เล่นอื่นๆถูกกลืนตามไปด้วยก่อนจะก่อเป็นผลลัพธ์ของการไม่มีสมาธิมากพอในการแข่งขันช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายอีกทั้งเชิงโครงสร้างยังมีการที่สโมสรถูกฟีดให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการพัฒนานานมาแล้วถึง10 ปีอ้างอิงจากปัญหาง่ายๆเรื่องแค่สนามแข่งขันหลังคารั่วจนเวลาฝนตกแม้จะมีหลังคาแต่ก็ทำให้แฟนบอลยังเห็นว่ามีน้ำหยดลงมาจนกลายเป็นความน่าอับอายไปทั่วโลกออนไลน์อย่างที่บอกไว้ในคลิปเช้านะครับว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดมีโจทย์เดียวที่ทีมเอริกเทนฮากต้องทำให้ได้นั่นคือชนะน้อยกว่านี้เท่ากับล้มเหลวโดยสิ้นเชิงและจะไม่ส่งผลดีต่อเก้าอี้การทำงานของเอริกเทนฮากอย่างแน่นอนเพราะหลายปัจจัยที่สมรวมกันมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะผลงานในสนามจนถึงเรื่องราวนอกสนามมันค่อนข้างจะชี้ไปที่ภาวะวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนขนาดว่าก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องยังพบกับข่าวร้ายต่อเนื่องมากเข้าไปอีกเพราะความสูญเสียเลดี้เคที่เฟอร์กูสันภรรยาคู่ทุกคู่ยากของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปอย่างไม่หวนกลับเปรียบแล้วอารมณ์ก็ไม่ต่างกับการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวยิ่งทำให้ mood ของสโมสรปกคลุมไปด้วยความเศร้าเพิ่มขึ้นไปอีกยิ่งเกมการเล่นถูกเบรนท์ฟอร์ดนำไปก่อนและทำท่าจะพ่ายคาบ้านเป็นนัดที่3ติดต่อกันรวมทุกรายการแถมจบเกมแล้วก็จะเป็นเบรกทีมชาติอีก2สัปดาห์ต่างหากทำให้สถานการณ์เวลานั้นเอริกเทนฮากเหมือนคนไม่มีอะไรจะเสียไม่ต่างอะไรกับแฟนบอลที่ก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไป แต่เชื่อว่าไม่มีใครคาดคิดฝันมาก่อนหรอกครับว่าคนที่จะเข้าฉากมาเซฟเก้าอี้งานของเอริกเทนฮากไม่ให้ร้อนชาในอีกตลอด 2 สัปดาห์ข้างหน้าไม่มีใครคิดฝันว่าคนที่จะเข้าฉากมากอบกู้สถานการณ์และอาจมีส่วนในการพลิกโมเมนตัมดึงสโมสรกลับมาสู่ฤดูกาลได้อย่างเต็มตัวจากชัยชนะในนัดนี้จะกลายเป็นผู้เล่นที่ถูกจัดอยู่ในหมวดของรอวันระบายอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่แฟนบอลทราบกันดีว่านี่คืออดีตตัวจริงในแผงแดนกลางของทีมช่วงยุคมืดมิดตำนานคู่เทพแม็กเฟรดหากใช่ฉายาที่ได้มาเพราะโชคช่วยเนื่องจากนอกจากโชคไม่ช่วยแล้วตัวพวกเขาเองก็ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานและความคาดหวังมาโดยตลอดโอเคครับอาจมีบ้างบางเกมที่พวกเขาองค์ลงแต่โดยมากแล้วคือองค์ไม่ลงจะเยอะกว่ายิ่งกับสกอตต์แม็กโทมิเน่รายนี้ดีกรีลูกหม้อสโมสรแต่แทบไม่ค่อยสร้างความเชื่อมั่นให้ทีมได้สักเท่าไหร่กระทั่งเกือบจะโดนขายทิ้งอยู่หล่อมล่อในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่จนแล้วจนรอดโดยข้อติดขัดเรื่องจำนวนเงินค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ได้กลับกลายเป็นว่าวันนี้สิ่งนั้นกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เอริกเทนฮากไม่เสี่ยงกับการตกงานสูงมากๆ2ประตูที่แม็กโทมิเน่ทำได้เมื่อคืนนี้แน่นอนนะครับว่ามันคือการได้มาซึ่งชัยชนะที่สุดแสนจะสำคัญมากๆต่อสโมสรแห่งนี้เพราะอย่างที่เอริกเทนฮากบอกเองหลังเกมว่าเขาหวังใจว่านี่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนจริงจังสักทีของซีซั่นเช่นเดียวกับอากับกิริยาหลังนกหวีดยาวดังขึ้นจะเห็นว่าผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันคนปลดปล่อยแบบสุดขีดเพราะสิ่งที่พวกเขาแบกมาตลอดหลายสัปดาห์หลังมานี้มันคือความสาหัสสากรรจ์แบบสุดๆจะเห็นว่าหลังเกมกับเบรนท์ฟอร์ดมันเป็นมากกว่าแค่เกมเกมหนึ่งสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆและฟุตบอลมันสวยงามตรงนี้ครับในเกมที่กดดันในเกมที่ตึงเครียดในเกมที่ตามหลังไปก่อนแถมล่อแร่เจียนอยู่เจียนตายใครมันจะไปคิดไปฝันว่าพระเจ้าจะเขียนบทให้ฮีโร่ที่เข้าฉากมากอบกู้สถานการณ์ไม่ให้ดำดิ่งไปมากกว่านี้มีชื่อว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่เด็กลูกหม้อของสโมสรกินอยู่อาศัยใต้ชายคาปีศาจแดงมาตั้งแต่อายุแค่5ขวบเด็กคนนี้ที่เติบโตมาพร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์ช่วงที่สโมสรแห่งนี้ยิ่งใหญ่ภายใต้กำมือของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเด็กชาวสกอตคนบ้านเดียวกันกับเฟอร์กี้ที่ถูกนำเข้ามาฝังรากสู่ทีมตั้งแต่วัยกระเตาะเด็กที่ครั้งหนึ่งท่านเซอร์ออกปากชมเองเลยว่าเป็นผู้เล่นที่ยูไนเต็ดควรพกติดไว้ในเกมสำคัญเกมใหญ่ๆเด็กชื่อแม็กโทมิเน่ที่กลายมาเป็นผู้ใหญ่ในวัย 26 ปีปัจจุบันซึ่งเฟอร์กี้เคยนิยามว่าทำให้เขานึกถึงดาเรนเฟลตเชอร์ในแง่ของความมุมานะทำงานหนักและทัศนคติที่ทุ่มเทได้เพื่อตาปีศาจแดงเด็กคนนี้คือคนเดียวกันกับที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นคนเซ็นสัญญาเข้ามาอยู่กับทีมด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนที่เขายังอายุแค่ 7-8 ขวบเท่านั้นสกอตคล้ายกับดาเลนพวกเขามีความมุ่งมั่นและทุ่มเทและทัศนคติที่ดีต่อเกมการแข่งขันผมจำได้ดีว่าผมเซ็นสัญญาแรกให้กับสกอตและตอนนั้นเขาเล่นกองหน้าโดยซ้ำนั่นคือสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยกล่าวไว้และล่วงเวลามาจนวันนี้ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเด็กน้อยในวันนั้นที่เข้าฉากร่วมเฟรมกับยอดกุนซือคนบ้านเดียวกันจะกลายมาเป็นผู้เล่นที่ยิง2ประตูสำคัญในวันที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเศร้าโศกจากการสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปอย่างไม่หวนคืนใครจะไปคิดว่าเด็กคนนั้นที่ท่านเซอร์มอบโอกาสเป็นครอบครัวปีศาจแดงให้จะกลายมาเป็นคนที่ยิงประตูสำคัญพาทีมพลิกเก็บชัยชนะในช่วงที่เรียกกันว่า Fergie Time ซึ่งเป็นช่วงเวลาเอกลักษณ์ที่ทีมยุคท่านเซอร์มักโกงความตายกลับกันมาได้เสมอมากกว่านั้นคืออาจจะกลายมาเป็นคนที่อาจสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สโมสรได้ต่อยอดอนาคตไปต่อได้ในยุคสมัยของเอริกเทนฮากและหลังจบเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแม็กโทมิเน่ก็ได้กล่าวว่า ผมถูกเลี้ยงดูและเติบโตขึ้นมากับสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ซึ่งทำให้ผมตระหนักดีว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้เรายอมแพ้อะไรง่ายๆ วันนี้มันสำคัญทุกคนต่างก็รู้ดี เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ แต่เราเป็นนักสู้ เรามีเลือดนักสู้อยู่ในกลุ่มก้อนของเรา และมันผลักดันให้เราต้องไปต่อจนหยดสุดท้าย ผมหวังใจจริงๆว่าเราจะเริ่มต้นฤดูกาลของเราจากจุดนี้ได้ แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าชัยชนะนัดนี้จาก 2 ประตูสำคัญที่เขาทำได้ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆของทีมได้หรือไม่ แต่ 2 ประตูที่สกอตต์แม็กโทมิเนย์ทำได้คือบทพิสูจน์ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักมีเรื่องราวโรแมนติกแบบนี้ให้ประทับใจอยู่เสมอ เป็น 2 ประตูที่แม้โกงความตายให้กับภรรยาของท่านเซอร์ไม่ได้ แต่อย่างน้อยนี่คือบทสวดส่งวิญญาณของเลดี้เคที่เฟอร์กูสันให้เดินทางสู่สรวงสวรรค์อย่างอิ่มใจ และอย่างน้อยก็เชื่อว่ามันน่าจะช่วยเยียวยาหัวใจที่กำลังอ่อนแรงของท่านเซอร์ให้กลับมามีกำลังใจได้อีกครั้งอย่างแน่นอนครับ